มีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำเดี๋ยวให้ดูความหน้าของเขา ค่ะ อันนี้จะมีเป็นอิ่วกล้วย ครั้งที่แล้วเมย์ลองชิมกะลอจีแล้วก็ซื้ออิ่วกล้วยไปด้วย จะบอกว่าคือเขาจะมีความกรอบนอกนุ่มในเป็นร้านของดารา ใช่ไหม
เจมีไนน์
เจมินายอ่าน้องเจมินายอันนี้เครื่องแกงใต้ค่ะ เอกอร่อย ร้านนี้ก็คือจะเน้นเป็นเรื่องของแบบว่ากับข้าวใต้นะ ของคุณเอกชัย แล้วก็จะมีแบบว่าน้ำพริกใต้ด้วย เขามีหลากหลายเมนูมาก เป็นเนื้อย่างเสียบไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อวัว
เนื้อเนื้อย่างไก่ย่างจ้ะ
ล่ะ เนื้อย่างไก่ย่าง หรือจะแม้ไก่เป็นตัวก็มีเหมือนกันตัวครึ่งตัวอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นเต้าหู้ทอดข้าวโพดทอดปอเปี๊ยะทอด น้องเห็นไหม
ชิ้นหมูปั้นสดครับพี่หมูล้วนไม่ผสมแป้งเลยครับ
เป็นหมูล้วนไม่ผสมแป้งครัวอรัญญาเขาก็จะมีแกงเขียวหวาน
ใช่ครับ
เขียวหวานไก่เขียวหวานเนื้อนะคะ
ปีบอกมายี่สิบเอ็ด
อันนี้จะเป็นเขียวหวานเนื้อ
สี่ปีซ้อน
เขียวหวานไก่ แกงฮังเลอ่ะสำหรับคนที่แบบว่าชอบทานอาหารเหนือ วันนี้อาหารเหนือมาอยู่ที่นี่แล้ว มีกุ้งกระเทียมสามร้อยห้าสิบ
อ๋ออ๋อนี่ก็ตัวหนึ่งตกใจ
<laughs> นี่เขาก็จะมีปลากระพงสับเขาจะตักใส่เป็นกล่องๆ